คุยสนุกเรื่องสุขภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่โอด้วยครับ
สวัสดีครับน้าต่อครับ
คุยสนุกเรื่องสุขภาพครับก็ยังมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับมีสาระสุขภาพดีๆทางด้านสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมเสมอ
ครับผม ใช่ ครับ
เราจะมาตอบข้อสงสัยครับพี่โอครับหลังจากรับวัคซีนโควิด
ครับ
-19 ไปแล้ว
อ่า
บางท่านบางคนหรือหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ อาการแพ้
อืม
กับอาการที่ไม่พึงประสงค์
ครับ
จากการรับวัคซีนโควิด -19 มันต่างกันอย่างไร
อาการแพ้นี่คือ หมายถึงอาการที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อยา หรือวัคซีนมากกว่าปกติครับทำให้เกิด
อ๋อครับ
อาการแพ้แบบต่างๆนะครับ
ครับ
ที่สำคัญเกิดกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ ร่างกายจะปล่อยฮิสตามีนออกมานะครับ
ฮิสตามีนออกมา
เกิดปฏิกิริยาทันทีเขาเรียกว่าอนาไฟแล็กซิส
ส่งผลต่อระบบ
ส่งผลระบบต่างๆในร่างกาย ระบบแรกคือผิวหนังกับพวกเยื่อบุต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
พวกนี้จะเกิดผื่นแดงผื่นลมพิษคัน ปากลิ้นและก็เพดานในช่องปากบวม
บวม
ระบบทางเดินหายใจครับ ระบบทางเดินหายใจก็จะมีอาการคัดจมูก
ครับ อืม
มีน้ำมูกไหล มีเสียงแหบ มีหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงครืด เสียงวีด เสียงอืดอืดนะครับตอนหายใจเข้า
วีด ตอนหายใจเข้าใช่ไหมพี่โอ
ระบบทางเดินอาหารครับปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนที่เราเห็นนะครับระบบความดันโลหิต
ครับ ครับ
ความดันเลือดจะลดลง การทำงานระบบต่างๆ
ครับ
ล้มเหลว เป็นลมอุจจาระปัสสาวะ
<laughs> ราด
ราดนะครับ
ที่พี่โอชี้ให้เห็นก็คือเป็นอาการแพ้วัคซีน
ส่วนใหญ่มันจะมี2อาการร่วมกันขึ้นไป ถ้ามีอาการเหนื่อยเวียนหัวหน้ามืดนะครับตอนนั้นก็ให้นอนราบ
ครับ ครับ
หายใจไม่สะดวก
อันนี้ทำไง
ก็นั่งเอนตัวหัวสูงขึ้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นโทร
เลย
1669 หรือไปพบแพทย์
ไปพบแพทย์โดยทันทีครับคุณผู้ชมครับต่อไปอาการ
นะครับ ใช่ อาการไม่พึงประสงค์
ไม่พึงประสงค์
คืออาการที่พบหลังฉีดวัคซีนทุกชนิด ส่วนใหญ่อาการพวกนี้จะไม่รุนแรง ก็จะหายภายใน 1-3 วัน
อ๋อครับครับ
นะครับ อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะเป็นสัญญาณเตือนว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมันทำงาน อาการพวกนี้ก็จะมีปวดบวมแดงร้อนทั่วไป
อันนี้เป็นอาการธรรมดาทั่วไปครับ
ครับ นะครับบริเวณที่ฉีดมีอ่อนเพลียปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมีไข้ต่ำๆหนาวสั่นก็จะมีอาการไม่พึงประสงค์ที่ต้องระวัง
อันนี้เป็นได้ ต้องพบแพทย์
ไข้สูงกว่า 39 องศาเซลเซียสเจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็วนะครับเต้นแบบไม่สม่ำเสมอ
ครับ ไม่สม่ำเสมอ
แล้วก็ชักแขนขาอ่อนแรงนะครับ
ครับ
ปากบวมหน้าบวมหายใจลำบากอันนี้ก็ด้วยนะครับ
หน้าบวม
แล้วก็พวก
คลื่นไส้อาเจียน
คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องรุนแรง
ปวดท้องรุนแรงนี่เป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์สองลักษณะอาการ
นี่นะครับ ใช่อาการแพ้กับอาการไม่พึงประสงค์
ที่ ยังข้องใจกันอยู่ท่านอย่านิ่งนอนใจนะครับถ้ารู้สึกผิดปกติหลังจากการรับวัคซีนโควิด -19 แล้ว
ครับครับ
ถ้าท่านไม่แน่ใจ ท่านรีบไปปรึกษาแพทย์นะครับวัคซีนโควิด -19 เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในภาวะฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะมีอาการแพ้หรืออาการไม่พึงประสงค์ได้สังเกตร่วมกันนะครับ
สังเกตดีๆร่วมกันเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับแต่ข้อสำคัญครับพี่โอ
ครับ ครับ ครับนอกจากวัคซีนแล้วปฏิบัติตัวปกติอยู่นะครับสวมหน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือนี่แหละคือวิธีปฏิบัติโดยทั่วไปในสังคม
ช่วยกัน
โอ้พระเจ้า
ปัจจุบันครับ
เพราะว่าถึงจะรับวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อได้
จอร์จ มันยอดมาก
ครับ
นะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติท่านที่ work from home ได้ก็ work from home ก่อน
ใช่
เนาะช่วงนี้หลังจากที่ได้รับวัคซีนแล้วระหว่างที่จะให้เกิดภูมิคุ้มกัน
หมู่เขาเรียกว่าเป็น
หมู่
herd immunity
จะช่วยทำให้คนไทยปลอดภัยจาก
ครับ
โควิด -19 ก็อดใจรออีกนิดครับวัคซีนทุกท่านต้องได้ฉีดแน่นอนนะครับ
ครับ
คุยสนุกเรื่องสุขภาพครับก็นำสาระดีๆมาบอก
ครับ
เพราะว่าจะได้มีความรู้ความเข้าใจในด้านสุขภาพที่เข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็เป็นประโยชน์
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการเรานะครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube Channel คุยสนุกเรื่องสุขภาพแล้วก็ Facebook คุยสนุกเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
ติดตามเราให้ได้ครับวันนี้ครับคงต้องลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุยสนุกเรื่องสุขภาพ